ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มารีวิวเมสันเมาท์นะครับผม เมสันเมาท์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ เก้าสิบห้า boost ได้ เก้าสิบแปด กลางรุกยิงกลางได้นะ เป็นสไตล์ที่ วิ่งขึ้นในกรอบเขตโทษเพื่อทำประตูได้ค่อนข้างดีนะสไตล์นี้เนี่ยคือเกมรุกมันนะครับผมขึ้นเกมบุกค่อนข้างมันนะฮะ stat เนี่ย เกมรุก แปดสิบห้า ค่อนข้างเยอะเลยนะ ball control เก้าสิบเอ็ด เลี้ยงบอล แปดสิบเก้า แล้วบอลกับตัว เก้าสิบ สองสั้น แปดสิบสี่ เปิดบอล แปดสิบหก จบสกอร์ เจ็ดสิบห้า ลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบหก ความโค้ง แปดสิบสาม นะฮะ speed เจ็ดสิบห้า speed ต้น แปดสิบสอง พลังงานยิง แปดสิบเอ็ด balance แปดสิบสี่ stamina แปดสิบเจ็ด stamina ถือว่าพอได้อยู่นะในตำแหน่งนี้ แต่ที่เด่นๆก็น่าจะเป็นเรื่องของการครองบอลนะครับผมเมสันเมาท์ skill นะมี double touch นะมี cut behind turn มี sole control นะมีปั่นโค้งว่ะ มีปั่นโค้ง มีตอกส้น แทงบอลทะลุช่อง เปิดบอลพุ่ง เวลาส่งและยิงเนี่ยมีหันหน้าหลอก มีเปิดบอลแม่นยำขึ้นแล้วก็เรียกฟาวล์นะนะมี skill ยิงก็คือมี skill ปั่นโค้ง ขอเพิ่มหน่อยละกัน ขอเพิ่มหน่อยละกัน นะถ้าเป็น skill เหรอ ยิงไกลไหม ยิงไกลน่าจะ work นะยิงไกลพวกพวกยิงลูกฮุกโอ้โหทุ่มไกล นะยิงไกลยิงลูกฮุกยิงอะไรเงี้ยมาหมดลูกโหม่งเหรอ มันไม่ค่อยเหมาะนะเอาจริง มีแล้วเดี๋ยวนี้ อันนี้มีแล้ว นะ โอ้โหเลือกฟาวก็มีแล้วว่ะ นะพอจะหาแบบอยากได้เนี่ยไม่ค่อยมา ปั่นโค้งก็มีแล้วนะ <laughs> นะ Scott move เหรอ ไม่ค่อยเท่าไร เรียกฟาวรอบที่สอง นะ เรียกฟาวรอบที่สอง Scott move รอบที่สอง skill มันมีแค่นี้จริงๆเหรอวะ โอ้โห ราโบน่านี่ได้อยู่ไขว้ลูกไขว้ได้อยู่ นะลูกไขว้ได้อยู่ เรียกฟาวรอบที่สามนะครับผม อะไรวะทำไม skill มันซ้ำๆวะ เปิดบอลก็มีแล้ว นะก็มีแล้ว เล่นในเกมที่กดดันได้ดี อันนี้อันนี้ได้อยู่ ที่อยากเปลี่ยนน่าจะเป็นทุ่มว่ะ ลูกทุ่มเนี่ยไม่ไหว ลูกทุ่มไม่ไหวเพราะไม่ได้ทุ่มไกล ไม่เนี่ยลูกสายมาเว้ย ลูกโหม่ง Scott move ออกแล้วกัน นะลูกสายมาเว้ย chop turn ได้ นะฮะ chop turn ได้เลยโหม่งออก เล่นบอลจังหวะเดียวโอเคพอนะครับผม สวยๆไป จับลงสนามดีกว่าสำหรับเมสันเมานะตัวเชื่อมเกมที่ผมว่าน่าจะยิงมันเลยแหละนะครับผมไปฮะลุย โอเคผมมา
Well, a very warm welcome to you on this most pleasant clear evening.
เกม แรกสำหรับ เมสันเมาฟิตเปรี้ยใน เกมนี้นะครับผม
Conditions absolutely
เชื่อว่าน่าจะยิงได้เพราะว่าตามสไตล์แล้วเนี่ย
beautiful for the beautiful game.
เป็นสไตล์ที่ วิ่งขึ้นค่อนข้างสูงเลย
Temperatures are kind as well.
ยิ่งจับยืนแบบอย่างนี้ด้วยโอ้โห
High attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
มันๆ นะมา เมสันเมาส์ จ่ายโอเคเลี้ยงบอลดีอยู่ แล้วนะครับผม
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ขึ้นหน้ามา เมสัน เมาส์ แทงมาให้ชิน โก้ไม่ถึงลูกนี้
Surely must be.
ปั๊มบอลมาได้แต่ก็ยังไม่ได้โอเคเมาส์ดักได้ฮะคืนก่อน คืนเมาส์มาสวย
Action has already started.
ไปไป แทงให้เป้ ลูกนี้ มันเอื่อยๆนะครับผมจังหวะส่งลูกเมื่อกี้นะ บีบบีบโหถือว่าช่วยเกมรับได้เหมือนกันนะนะลงมาไล่ลงมาบีบขึ้นเกมรุก
Pellegrini.
นะฮะเมสันเมาส์แจ่มเลยว่ะมาที่เมสันเมาส์ยืนต่ำนะนะครับผมอยู่กลางรุกก็จริงแต่ก็ยืนต่ำเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าขึ้นสูงอย่างเดียวนะฮะไปฮะ
Ski. Diaz. Neither of these two want to come off second best.
จินเจนโก้
Looking for the runner.
มา
He's come through and he's had a quick look inside.
พลิกพลิกให้ เข้าในอุ้ยไม่ได้
That's been drilled in.
คืนเมสันเมาส์มี
Look at
skill ปั่นโค้งอู้ติดเซฟฮะ ปั่นสวยเลยนะแต่ติดเซฟ นะฮะโอเคว่ะมาว่ะเดือดๆนะฮะ
Messi. Firmino.
เมาเมาปั๊มมาได้อีกแล้วอุ้ย มัน
Better options before the ball was lost.
ช่วยเกมรับได้ดีนะเนี่ย
Easy mistake from Mascherano.
นะปั๊มบอลได้ค่อนข้างบ่อย นะเมสันเมาส์ครับผมไม่ใช่
Odegaard.
เมาส์อยู่นี่
Mount.
แทงมาให้ ลุยดิอาร์ตโอ้โหเหมือนจะสวยนะ
Lovely ball into space. So nearly the perfect ball.
เหมือนจะ สวยนะจริงลุยดิอาร์ต ไม่ได้ว่ะตรงนี้เอาบอล เอาบอลกลับมาไม่ได้ฮะมาที่เมสันเมาส์อุ้ยเจอเข้าไป
Mount. Oh, he's managed to pinch it off him.
ไม่ทัน ลูกนี้ ฟาบินโญ่ฮะ
Fabinho.
มาที่ชิเชนโก้
If you have just joined us, well,
ขึ้นหน้าไปแม่โดนดักโดนดัก
no goals.
มาที่เมสันเมาส์บอลขึ้นหน้า
Fabinho.
ไปไม่ไหวก็คืนไปไป
Mbappe.
มาให้ ลุยดิอาร์ตมา
Played out to the left flank.
แล้วก็แ
Oh, facing up to his adversary.
ทง รอนิดรอ หน่อยไม่ได้นะเข้าถึงตัวตลอดนะฮะปัปเป้ฮะฟาบินโย
This is a formidable matchup. Fabinho.
เมสันเมาส์ฝั่งนี้
Now it's Mount.
ไปให้ลุยดิอาร์ต
Over to the left.
แทงมาเมสันเมาส์โอ้ โหดักสวยจังวะ
Good read.
เนี่ยแต่ไม่ได้หลุดเลยนะเมื่อกี้ เมสันเมาส์ครับ ผม
He's had it nicked away from him.
ไป มีลุยดิอาร์ตฝั่งนู้น ดึง
Diaz.
ดึงแทงมาสิเมาส์โอ้โหนะคือทำสวยแล้ววิ่งวิ่งสวยแล้วแต่ยังโดนดักไว้ได้นะครับ
Be the final action of the first half.
ผม ยังไม่ได้ ประตูมีโอกาสยิงหนึ่งครั้งติด เซฟนะแต่ขึ้น
Another team has broken through.
เกมมันๆจริงๆว่ะ
Certainly not going to want them trying.
นะเกมรุกเนี่ยขึ้นเกมมัน เลย
It's been an interesting game up to now.
นะ ครับผม มันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ตัวสร้างสรรค์เกมไงมันไม่ใช่ตัวเชื่อมเกมไงแต่มันเชื่อมเกมได้
Sleeping half, we're going to be goals.
ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ ที่ดีกว่าก็คือแม่งเล่น
Score nil nil.
มันอ่ะ เนี่ยเล่นมันโอกาสยิงค่อนข้างเยอะในสไตล์นี้ในตำแหน่งกลางรุกแจ่มๆเหมือนกัน
So off we go once more.
นะเมสันเมาส์โอเค ได้บอลฮะไป
Nil nil then, and we're back underway.
มา ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เมาส์โอ้ยจนเตะล้มไปแล้วไม่ ได้ฟาวว่ะ
Not enough accuracy that
มาที่ลุยดิอาร์ต
really makes it work.
ไปที่ชินเชนโก้
Well, for me, what makes it work is
คืนกลับมาเมสันเมาส์เต็มคอโอ้โหโก
everyone in the... He's away! Now, who's going to be first to this?
โค ตรเซ ฟ นะฮะ
Odegaard
จะเซตไปไหนวะเต็มข้อผมว่าน่าจะเข้าไปแล้วนะเมื่อกี้ ไม่เข้าว่ะ โอ้โหมาติเอมิเลียโนมาติเนส เซฟเกินบางทีเมสันเมาส์ครับผมได้บอลเยอะอยู่แล้วฮะ
Spread out to the left.
มาขึ้นหน้าอย่างเดียวคืนเมสันเมาส์เอาข้างได้ไหมเจอชนมันบางนะ
Mount. Pellegrini.
นะมันบางนะมาที่เมาส์อะ
Mount.
คืน ยกไปให้เมสซี่ฝั่งนี้
Played out to the right.
คืนกลับมา จ่ายไม่สวยเลย
That was vital.
ปั๊มมาได้ไหม โอ้โหล้ำหน้าไปแล้วนะครับผม
Straight offside.
แม่คือขึ้นเกมมันเลยนะนะเกมรุกมันมากเมสันเมาส์ทำเกมรุกให้มันมากนะโอกาสเยอะเหมือนกัน เสียดายแม่งโกเซฟจัดเลยวะนะทีปะเป้ฮะ
Police that midfield
ฝั่งนี้มีลุยดิอาร์ตไม่ถึง
handcuffed.
ฟาบินโยดักได้ เมสันเมาส์พลิกพลิกโอ้โหแต่มันบางเหมือนกันนะ
Firmino.
นะเวลาโดนเบียดอะไรนิดหน่อยมันก็เสียเสียบอลง่ายเอาง่ายนะเวลาโดนเบียดอะนะ
It's a pretty loose pass.
มาครับผมยังได้บอลอยู่ ขึ้นหน้าขึ้น หน้า
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
ไปให้เมาส์ อื มลูกนี้ นะไม่ได้ปะเป้ฮะ
It's running through.
ออกมาข้างฝั่งนี้
Mount.
อุ้ยโกออกมาอย่างนี้ยิง
Diaz. Diaz!
เรียบร้อยดีครับผม
Got a goal!
เออโกวิ่งออกมาเฉย
And late
นะวิ่งออกมาก็เรียบร้อยดีครับได้แอสซิสต์ไปหนึ่งสำหรับเมสันเมาส์ นะมา
Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think
มา มาครับผมเกม
it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that.
ตึง ตึง จัด นะ ไปที่เมสซี่
I think he's a bit unlucky in that instance.
โอเดกาด เมสันเมาส์ เอ้ยฟาบินโยสิเมสันเมาส์อยู่นี่นะครับผม
Deadlock.
มาที่เมาส์อะ
Manchester United might just end up kicking themselves after that if they're lucky enough to get another.
ไป โอ้โห จ่าย คือ บางทีมันก็เบานะจริง มันจ่ายเบานะมันไม่ได้แบบบอลพุ่งแรงค่อนข้างเบาเหมือนกันนะไปได้ครับผมลูกนี้สวยมาแล้ว
It has to count.
ก็คืนมาที่เมสันเมาส์มี
Gets away from his opponents.
skill ปั่นโค้งโอ้โหฉลับ
Mount.
เออว่ะนะที่สังเกตมานะที่มันจ่ายไม่ถึงก็ว่ามันมันมันจ่ายเบานะครับผมมันจ่ายบอลค่อนข้างเบา อะ นะเมสันเมาส์ได้บอลอีกแล้วอะ
Gets across to intercept that.
มา มาที่ปั๊บปี้เมสันเมาส์วิ่งอย่างนี้แหมจ่ายเผื่อไปหน่อยปั๊มมาได้ฮะ คืนให้เมาส์เท้าซ้ายโอ้โห ยอมกับโกจริงว่ะใช่โกเซฟมากอะโอกาสยิงสามครั้งคือไม่หลุดกรอบเลยนะคือตรงกรอบทุกลูก
Now it's Pellegrini.
ไม่เข้าจริงๆฮะ
Now it
โอเค จบเกมแรกครับผม
added time is up,
โอกาสยิงสาม
and there goes the whistle.
ครั้งสำหรับเมสันเมาส์
Terrific contest.
แต่โกแม่งโคตรเซฟคือยิงไม่หลุดกรอบเลยนะและยิงดีด้วย
Really might have tipped either way. The margins were tiny. Just a goal in it.
นะฮะ ติดเซฟโอ้ โหเสียดายได้แค่หนึ่งลูกนะ
That was enough. Diaz
ครับผมแต่เล่นมันจริงว่ะ
voted man of the match and deservedly so.
นะขึ้นเกมรุกมันๆเลย
Your reflections then, Jim?
เมสันเมาส์
There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
นะได้ไป เจ็ดในเกมนี้เล่นดีจัด นะ เล่นดีจัด โอ้โหเอมิเลโน
That eased the pressure on the strikers.
เดี๋ยวนะมันเป็นตัว standard และเป็นตัว
Afford to be patient, and it's all paid off.
เวลหนึ่งด้วยนะ โอ้เชื่อโคตรเซฟเลยว่ะนะจะว่ายิงไม่ดี ก็ไม่ใช่
Remains for me is to thank Jim Beglin.
นะครับผม โอ้ โห
That's it from us tonight.
อันนี้เมสันเมาส์ยิง ป่ะวะ
Very good evening to one and all.
น่าจะใช่ปั่นโค้งลูกนี้ ปั่นดีมากเลยนะแต่มือไวเกินนะครับผม เนี่ยดูดิโอ้โห โกหนึ่งร้อยปะเนี่ย มือไวเกินแล้วก็เมสันเมาส์อีกแล้วนะครับผมปากกลับมาลูกนี้เต็มข้อเลยนะโอ้โห เชี่ย กูรีวิวเมสันเมาส์รีวิวโอ้โหมันควรจะเข้าไปแล้วจริงนะ ยิงดีมากอะแต่แม่งไม่เข้า นะฮะลูกนี้ได้แอสซิสต์เหมือนเขาวิ่งกลับมาแล้วก็เจอลุยดาปั่นเรียบร้อยลูกนี้ นะโอเคมีไหมสำหรับเมสันเมาส์ โอ้โหโอกาสยิงเยอะมากนี่ก็เมาส์อีกแล้วสุดท้าย นะปาดกลับมา ลองปั่นแต่ติดฉลับลูกนี้ติดฉลับแต่ที่สังเกตเห็นนะนะดีทุกอย่างยกเว้นจ่ายบอลค่อนข้างเบานะจ่ายบอลค่อนข้างเบาโอเคไปต่อเกมที่สองกันนะครับผมไปฮะโอเค เกมที่สองสำหรับเมสันเมาส์เกมแรกทำได้โคตรดีเลยนะโอกาสยิงสามครั้งเน้นๆตรงกรอบและยิงดีด้วยนะครับผมแต่ไม่ได้ประตูจริงว่ะโอ้โหเล่นดีแต่ไม่มีสกอร์สำหรับเมสันเมาส์แต่เล่นดีมาก
Picture under the floodlights,
นะเกมรุกโคตรมัน
traffic and transport round here.
มา เกมนี้เกมที่สองแล้วนะมาที่เมสันเมาส์เมาส์
Well, this
เมาส์
really is a great venue.
รอเพื่อนก่อนดีกว่า
It adds so much character to every game it stages.
รอเพื่อนก่อนดีกว่า นะ รอเพื่อนก่อนดีกว่ามาให้เมสันเมาส์ จ่ายมาไม่ถึงปาเป้ครับผมปา
Mbappe
เป้ ปาเป้ปาดกลับมาให้เมาส์โอ้โหโล่งๆเลยลูกนี้
gets into some space.
จริงควรจะจบตั้งแต่เลวานแล้วนะโอ้โหดูเมสันเมาส์วิ่งขึ้นดิ
Drawn.
วิ่ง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 โอ้โหขอเลยฮะ
Swift, incisive, deadly, all done in a matter of seconds.
คือนั่นเลวานส่งโอ้โห โคตรสวย
That's just brilliant counter-attacking football.
บอกเลยว่าโคตรสวยลูกนี้เมสันเมาส์
And as soon as possession was theirs,
โอ้โห วิ่งขึ้นแบบเนี่ย คือคือสไตล์ที่ผมแบบ
triggered a move of devastating speed that was
โคตรชอบอะ
just too hot to handle.
เป็นสไตล์กองกลางที่ คือหาช่องในกรอบเขตโทษได้ดีอะ
Well, that has certainly made things interesting.
แล้วโอกาสยิง เยอะแล้วก็มันเล่นแล้วมันค่อนข้างที่จะ โอกาสชนะค่อนข้างเยอะนะครับผมมา
Now it's Mount.
คืนอู้ยจ่ายสวยลูกนี้ฉีกเลยอะ
Can he latch on to this?
ฉีก มุมเลยอะลุยดิอาร์ต คืน ให้เมสันเมาส์คืนซะ หน่อยยังไม่ได้ครับผมมาที่เมสันเมาส์ฮะไป
Have enough to Kameni. And it's Lewandowski
ออกข้างอีกแล้ว
over to the left.
ลุยดิอาร์ตลุยดิอาร์ต
He's got away.
รอเมสันเมาส์ได้เปิด
Got his cross.
ขึ้นมงเรียบร้อยอีกแล้วโอ้โห ตอนมันกระชากออกออกริมเส้นน่ะนึกว่าจะไม่ทันนะ ในลูกเนี้ยเหมือนจะไม่ทันแต่โอ้โห
Well, when it's pieced together as efficiently as that, it's a, a joy to watch.
เปิด ได้ ได้มงโอ้โห เอาว่ะ เอาว่ะ เชี่ยเกมนี้ของจริงเลยอะเมสัน เมาส์
So that's two now without reply.
นะ ยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งไปดิมาที่เมสันเมาส์ก่อนฝาก คืนคืนสวยถึงถึงแต่อืม
Diaz. This is coming off in quick succession here.
จังหวะจ่ายมันเบาว่ะนะ
Oh, facing up to his adversary.
มาให้เมาส์ ไป
This is a formidable...
ไม่ได้ครับผม มาที่ ลุยดิอาร์ต
Diaz.
ไป
Defenders on the back foot.
ไปมีคนวิ่ง มีเมาส์วิ่งฝั่งนี้ล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำเหรอเต็มข้อโอ้โหกูเซฟอีกแล้วนะครับผมเต็มข้อสวยจ่ายสวยเลยอะลูกนี้นะฮะดูดิ นะครับผมจ่ายสวยจ่ายสวยมาเมสันเมาส์ลูกเปิดมุมเหรอผมว่าไม่น่าได้ปะ ไม่น่าได้ปะ มีอุ้ยได้อยู่นะเป็ดสาม เป็ดสามได้เลยนะ นะเป็ดสามได้เลยแต่ไซส์ไซส์ก้อยอะไซส์ก้อยไม่น่า work นะพุ่งพุ่งเข้าไปแล้วกัน พุ่งพุ่งเข้าไป ได้ขึ้นโมงโอ้โห เปิดมาเหมือนไม่มีอะไรได้ขึ้นโมง เฉยเลย
And now they can spring out of defence.
นะเมสันเมาส์เชี่ยดีทุกอย่างเลยว่ะเอาจริง ทำอะไรก็ดีไปหมดเกมนี้มาที่โอเดกาดนะผม
Two added minutes has been indicated.
เมสัน เมาส์เลวานวิ่งไหมอืมออกข้างดีกว่าทั้งนั้น นะไปเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ปัปเป้
Played out to the right. He's left his man.
โคตรไว มีเชียเหล็กโอ้โห
Tries to cut back.
จบเลยนะครับผม จบเลยจังหวะสะกดส่งแม่งเหล็กว่ะ
Final action of the first half.
นะโอเคนะครับ ผมจบเกม
Extra opinions on the first half?
ครึ่งแรกเชี่ยทำได้ โคตรดีเลยเมสัน
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
เมาส์
They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here when they can
นะทำได้ โคตรดี เกมรุก มันๆ คนนี้แนะนำ เลยนะครับผมเป็นสไตล์ ที่
repeat their first half success without
มันไม่มันยืนกลางรุกก็ จริงแต่มันสไตล์มันไม่เหมือนตัวสร้างสรรค์เกมไง
another show of strength? Of massive entertainment and excitement.
สร้างสรรค์เกมมันไม่ได้ขึ้นโหดขนาดนี้อันนี้คือขึ้นเกมแบบกูจะยิง
A two-goal parting, yes, but all things...
อ่ะ <laughs> นะ เรวานฝากเมาเมารอแท
We're promptly into the second forty-five minutes.
ง <laughs> มันจ่ายเบาจริงๆนะเรวานนะผมปาดกันมายิงก่อนละกันนะครับผม สวยๆสวยๆนะสันเมาส์ดักได้ฮะ
Three without reply.
ขึ้นมา
This is becoming a stroll.
ลุยดิอาร์ ต จ่ายมา รอ
Looking to break out here.
ไปให้ลุยดิอาร์ต อื
Uh, that's been intercepted.
มนะมาที่ เรวานออกข้างไปก่อนแล้วกัน
Lewandowski.
นะ
Played out to the left flank.
เฮ้ยเฮ้ยเมสันเมาส์ขออยู่ตรงกลางว่ะ
He's in plenty of space here.
อยู่ตรงกลางแต่
Gets away from his opponents.
ยังไม่ส่ง เดี่ยว
To play it back.
จริงๆจะส่งให้เมสันเมาส์นะแต่ มันไปถึงเรวานป่ะนี่ก็ต้องยอมนะ ครับผมเอาเอาเอาเหล็ก
Excellent challenge there, uncompromising.
เหล็กเหล็กเหล็ก
The attendance for this match was seventy-one.
ยังไง มัวซัวไปหมดแล้วเมาส์ครับผม
Mount,
ไป คืน
Odegaard, and here's Lewandowski.
คืน คืนขอยิง เท้าสายยิงไม่ได้ ฉีกมาก
Standing save to keep that out.
นะยิงไม่ได้ฉีก
Another example of how profitable.
มากจับสบายเลยเอาที่เมสันเมาส์ ครับผมไป
Messi cuts a frustrated figure right now.
ฝากเพื่อน
He just cannot get away.
เพื่อนยกไปให้อย่าง นี้บอลลงได้
Look, he could do with someone else taking responsibility to
ไหม บอลลงไม่ ได้ เลวานนะผมเมสันเมาส์ไปให้ลุยดิอาร์ต สวยๆลูกนี้
spread out to the left. Got a sight of goal here.
ลูก อย่างนี้ปั่นโอ้โห
Oh, the
ซ้ำเรียบร้อยโอ้โห
ball picks it away.
โกเซฟใช้ได้เลยว่ะ แต่ยังดีมีตัวซ้ำนะครับผมโอ
Surely now they are well and truly out of sight.
เคโอ้เล่น ดีจัด เมสัน เมาส์นะ
Things looking so easy, almost too easy here.
เมสันเมาส์ผมมาให้ลุยดิอาร์ต เหล็กนิดหน่อย เหล็กนิดหน่อย คืนเมาส์ออกข้างสวย
Oh, that's well spotted.
เบาไปหน่อย stamina หมดแล้วที่ลุยดิอาร์ตเหมือนเดิม
Out to the left it goes.
เมาส์ฮะเมาส์ฮะจ่ายมา
Mount.
ออกข้างไปแล้วนะครับผม
Chance to break.
ไปแล้วเมาส์อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
He is through here. Diaz. There's a good bit of goal to aim at here.
อือหือแต่ยิงเองก็ไม่ยิงเนาะ นะรอเมาส์ไง รอเมาส์ไงโอเคจบเกมที่
And the referee brings it to a close.
สอง ใช่โคตรโหดเลยอะคือ มันไม่ได้โหดหรอกแต่มันมันขึ้นเกมรุกเนี่ยมัน
Demolition, destruction, annihilation. They simply ran away with it.
นะขึ้นขึ้นเกมโหดๆอะนะ ขึ้นเกมโหดๆมันๆ
Lewandowski picking up the man of the match award, and no surprise there.
โอกาสเยอะ นะครับผม โอกาสเยอะซึ่งมันไม่ได้อยู่แค่
Call the Jim, what are you thinking?
ตรงกลางหรือนอกกรอบ แต่มันขึ้นยันในกรอบเลยอะ
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions,
นะขึ้น เป็นกองหน้าเลยเอาจริง เมสันเมาส์
and it paid off. For me, they were persistent and ruthless.
ได้ไปเจ็ด เหมือนเดิมในเกมนี้ โอ้เชื่อมเกมไม่ยิงด้วยนะ นะครับผมลูกแรกเนี่ยยิงสวยเ หมือนมีคนถวายพานมาให้อ่ะ
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom
นะเป้มาเลวานเล วานมาให้เมสันเมาส์
and to wish you all a very good evening.
งามๆนะครับผมปั้งเท้าซ้ายเรียบร้อยลูกนี้ไม่ได้ยากนะลูกนี้ไม่ได้ยากมีคนจ่ายมาให้ดีขนาดนี้ นะครับผม แต่มันยืนตำแหน่งดีนะ ขึ้นเกมรุกดีอ่ะ นะสำหรับเมสันเมาท์อันนี้คือลูก assist นะครับผม เปิดถึง เปิด โอ้โห ลูกนี้คือเหมือนมันจะออกไปแล้วอะแต่มันไปเอาบอลมาเปิดได้คิดดูดิ แล้วก็ได้ขึ้นโหม่งเลยเรียบร้อยนะสำหรับเมสันเมาท์สวยๆนะครับผม เครื่องเกมเชื่อมเกมก็ดีเอาจริง เชื่อมเกมก็ดี แต่ที่ชอบก็คือขึ้นเกมขึ้นเกมรุกอะโหดนะครับผม ขึ้นเกมรุกโหดๆมันๆนะสำหรับเมสันเมาท์แต่ แต่จังหวะจ่ายบอลน่ะอาจจะมีเบานะ คือคือความเบาอะความแรงของบอลน่ะมันไม่ได้แรงไงนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.